สวัสดีนะครับ หมาขี้เลื้อนที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ฉันกลายเป็นสัตว์เลี้ยง เกมมิ่งเอาล่ะในวันนี้เราจะเปิดตัวไม่นานนะครับ เพราะว่าเกมที่เราจะเล่นเนี่ย แม่งเนื้อเรื่องยาวมากแน่ๆ Pet Story by the one and only นะครับ Ponchokings หลายคนรู้จักเขานะครับในนามของเทพเจ้าแห่งการทำเกมเนื้อเรื่องเกมแนวแคมปิ้งใช่ เขาจะทำแต่เกมแนวพวกนี้นะครับ และปรากฏว่ามันออกมาดีทุกเกมเลยด้วย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมนั้นไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่คือเขาแม่งก็ใช้เพลงติดลิขสิทธิ์ทุกเกมเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเกมเกมนี้นะครับผมหลีเสียงเบาๆ แล้วก็คุณไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงยังไงผมต้องขออภัยด้วยจริงๆ และนี่ถือว่าเป็น map แนวเนื้อเรื่องที่แตกต่างออกไปนะครับเพราะเราไม่ได้เล่นเป็นคนแต่เราเล่นเป็นสัตว์เลี้ยง oh my god guys คุณผู้ชมคิดดูจู่ๆก็ผมเราเป็นคนนะครับ แล้วเราเล่นเกมนี้ปุ๊บกูกลายเป็นสัตว์เลี้ยงหน้าขนทันที นี่ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งเลยของการเล่นเกม Oh my goodness เราสามารถเลือกเป็นสัตว์เลี้ยงหน้าขนได้ด้วย ชาลี เป็นตัวอื่นได้ไหม พาโก้นะครับ วอลเตอร์ คาเนล่า เราจะต้องเล่น story จบก่อนหนึ่งรอบเราถึงจะเล่นเป็นเธอได้นะครับ มิสตี้ หรือว่าจะเล่นแบบเติมเอาแม่งเลย ยอกี้มันชื่อยังไงเนี่ย ฮอตดอก ชื่อบ๊อบ ไม่เอาสิคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเล่นตัวฟรีก่อนนะครับ ผมจะเล่นเป็นชาลี Oh my god I am Charlie นี่คุณผู้ชมชาลี <laughs> เป็นไง เห่าได้เหมือนจริงนะครับ สุดยอดไปเลยอะไรอันนี้เป็นรถอะไรว่ารถขนสัตว์เนี่ยคุณผู้ชมครับ คือเขาจะขนพวกนี้ไปฆ่าทิ้งเว้ย เราจะต้องร่วมแจมกับเขาด้วย แล้วเราเข้าไปไม่ได้เนี่ยนะ คนเต็ม God Oh guys Pet Story และนี่อะไรเนี่ย หนังสือพิมพ์นะครับ ข่าวจับยาบ้าได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ต้องไปซูมและอ่านกันเอง แม่งเพลงมา กูปิดเพลงตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ช่วยเลยคุณผู้ชม Ponchokings Presents เพลงติดลิขสิทธิ์เกม <laughs> โอ้โหแม่งทำออกมาดีชิบหายเลยนี่นะ Hey guys Hey อันนี้เพื่อนๆของเราเนี่ยครับ Woof Hey น่าจะต้องเป็นสัตว์เลี้ยงหน้าใหม่แน่นอนเลย ฉันชื่อว่าคาเนล่านะ เธอเป็นหมาพันธุ์เพียวค็อกเกอร์ ซึ่งเธอเล่นมุกนะครับ ไม่ต้องไปใส่ใจมุกของเธอมุกเธอแม่งโคตรฝืด เอาละนี่เป็นสถานที่ผมที่มนุษย์เรียกว่า adoption center ศูนย์รับเลี้ยงนั่นเอง นายโดนช่วยโดยมนุษย์ที่มีชื่อว่าซูซี่นะครับนี่เหรอซูซี่ เธอแม่งไม่เข้าใจภาษาของเราหรอก เชื่อฉันเถอะ ฉันลองมาแล้ว <laughs> คือเราคุยภาษามนุษย์ไม่ได้ไง เพราะว่าเรานั้นโง่เกินไปนะครับ แต่ว่าเธอนั้นดูแลพวกเราดีมากเลยนะโกหกมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ นี่คือสไลเซอร์ครับคุณผู้ชม เป็นหมาพันธุ์ล็อกไวเลอร์นั่นสไลเซอร์ โอ้นี่ไงสไลเซอร์ อยู่ห่างๆหมาตัวนั้นเข้าไว้ล่ะ เขาแม่งโดนขังกรงเพราะว่าด้วยเหตุผลบางอย่าง พวกแกจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป เหมือนกับฉัน <laughs> ฮ่าฮ่ามึงออกมาไม่ได้หรอกฮ่าฮ่าฉันได้ยินว่าพวกเขานั้นกำลังจะลักพาตัวเขาไป The Deadly Shelter อะไรวะ คล้ายๆเป็นที่กำจัดหมาเหรอ ถ้าเกิดมีสัตว์เลี้ยงตัวไหนเนี่ยครับ หลุดเข้าไปแล้วเราก็จะไม่มีตัวไหนได้ออกมาเลยเว้ย แต่ว่านายไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอกนะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ย เราสามารถกด E ตรงนี้ได้ เฮ้ย เราไปเก็บ food ก่อนดีกว่า คุณผู้ชมเราไม่จำเป็นที่ต้องไปฟังซูซี่แล้ว ซูซี่บอกให้เรานั้นเดินไปรอบๆเฉยๆ เก็บกระดูก โอเค กระดูกเหมือนกับเป็นเงินนะครับคุณผู้ชม ฮ่าฮ่าสไลเซอร์ ฮ่าฮ่า นี่ตรงนี้มีอาหารกินปุ๊บเราได้ energy มาเพิ่มด้วย energy ตรงนี้น่าจะเป็นเลือดนะครับ Oh my god guys ดูนี่ คุณยายแก่ใกล้ตายนะ สวัสดีหลาน ฉันชื่อว่าเจอทรูดิสหรือเรียกฉันว่าแกรนนี่ก็ได้นะ สวัสดีคุณยาย อยากจะรับสัตว์เลี้ยงไปเลี้ยงหรือเปล่าในวันนี้ เสียงซูซี่ไม่ผ่านนะครับ สุดยอดมากเลย ฉันชอบสัตว์เลี้ยง <laughs> เจ้าพวกนี้จะกลายเป็นซุปไม่ใช่ Awesome ตามฉันมาเลย เอาล่ะ เดี๋ยวตามซูซี่ไปครับคุณผู้ชมครับ Hello Granny oh my god ดูแล้วยายน่าจะอยู่แค่ไม่กี่ปีนะครับคุณผู้ชม นี่คือคาเนล่า ว้าว แล้วตัวผมควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะ โอเค ควบคุมได้ เธอเป็นหมาที่friendly มาก นี่คือ <laughs> และนี่ก็คือมีเวลี่เทพทู ใช่ผมเอง มี ฉันชอบกินถังขยะแล้วก็sensitive ว่าไงนะ นี่คือสไลเซอร์ เขานั้นดุร้ายมากๆ ใช่เราไม่ต้องไปรับเลี้ยงมันนะครับ ปล่อยมันอยู่ตรงนั้น ปล่อยให้มันตาย จริงๆ แล้วอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เขาจะอยู่กับพวกเราแล้ว เพราะว่าเขากำลังจะไปตาย ฮ่าฮ่า noob ฮ่าฮ่าว้าว พวกเขานั้นสวยงามจังเลย ใช่แล้วคุณยายรับเลี้ยงพวกเราทั้งหมดเลย คุณยายอยากจะได้ตัวไหนกลับบ้านหรอ รับเลี้ยงทั้งหมดเลย พวกเรานั้นน่ารักมากๆ ขอบคุณมากเลยคุณยายงอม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  ได้เวลากลับบ้านแล้ว เดี๋ยวยายแว้นเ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 ว้นมาคุณผู้ชมคิดว่าคุณยายจะเป็นตัวร้ายหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ยถึงบ้านแล้วนี่นะ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ว้าว เดี๋ยวไปดูบ้านคุณยายก่อน มีอะไรให้ทำลายบ้างนะครับ โอ้ บ้านคุณยาย มีอาหารเรียบร้อย เก็บกระดูก เก็บกระดูก โอเค สามารถสำรวจบ้านได้ตามใจชอบเลย และนี่คืออะไร เป็นห้องพักของสัตว์เลี้ยงนะครับคุณผู้ชม แล้วนี่มีมิสตี้ด้วย ว้าว น่าจะต้องเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อย่างแน่นอนเลย Welcome welcome <laughs> เจ้าแมวโง่ นี่เป็นนกพิราบครับคุณผู้ชมครับ pigeon นะ ฉันเกลียดนกพิราบตัวนั้นชิบหาย นี่คือมิสตี้คุณผู้ชมเป็นแมวนะครับ แต่ยังไงก็ตาม ฉันอยากจะต้องการความช่วยเหลือของพวกนาย เดี๋ยวฉันจะพูดให้ฟังตอนกลางคืน โอเค โอเค คุณต้องการอะไรคุณบอกผมมาได้เลย เพราะว่าคุณนั้นอยู่นานกว่าผมนึกออกไหม คุณยายทารุณคุณหรือเปล่า แบบว่าคุณยายจับคุณบีบคอแล้วก็ตายทั้งเป็นไม่ใช่ เอาละอันนี้ตอนกลางคืนแล้ว ตอนนี้แกรนนี่กำลังหลับอยู่แน่นอนเลย เนื้อเรื่องน่าสนใจคุณผู้ชม ผมชอบนะครับ โดยรวมผมชอบมาก เอาละนี่อาจจะทำให้นายขนลุกนิดนึงนะ บอกมาเลยมิสตี้บ้านนี้มีผีเหรอ ทุกครั้งที่คุณยายไปนอนหลับ บ้านนี้จะเต็มไปด้วยแมงสาบ <gasps> so scary guys very spooky <laughs> แมงสาบอย่างนั้นเหรอ เอวฉันอยากจะให้นายนั้น ช่วยฉันฆ่าพวกมันได้เลยนะครับ การฆ่าแมงสาบเป็นเรื่องที่ easy มากๆ make sure นะครับว่าอย่าไปจับมันตอนที่มันบิน ทำไมวะ โอ้ไง โอ้ my god นั่นออกมาแล้วแมงสาบ โอ้โห เพื่อนเราเปิดก่อนเลยคุณผู้ชมครับ <laughs> แมงสาบ โอ้ my god <laughs> น่ากลัวไหม ผมมองว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกับในชีวิตจริง เอาละจัดการแมงสาบ16 ตัว เฮ้ยนั่นไงแมงสาบแม่งบินได้ <laughs> แม่งบินได้จริงด้วยแกหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้อุ้ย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 มันบินอุ้ยอุ้ยโคตรแรงแม่งตีแรงชิบหายเลย ชิบหายแล้วมันตีแรงมาก แล้วทำไมหน้าจอกูสั่น จัดการมัน จัดการแมงสาบ เออ อย่างนั้นแหละ ไม่เป็นไรซะเลยฮะ ตายซะ โอ้แมงสาบมันอยู่บนบ้าน พวกมึงมาช่วยกันหน่อย โจมตี โจมตี หยุด อย่าบินนะเว้ยอย่าบิน เฮ้ย ผมได้มิสตี้มาเฉยเลยว่ะ คืออะไรวะ ปลดล็อก skin ใหม่นะครับ แล้วเพื่อนเรามันไปทำอะไร แมงสาบเต็มบ้านแล้วเนี่ย เฮ้ย พวกมึงมาช่วยกันหน่อยดิ ต่อยซะแมงสาบโอ๊ยโดน damage แล้วนี่เพื่อนเราเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เราสามารถชุบชีวิตเพื่อนเราได้ด้วยเว้ย คุณผู้ชม ชุบชีวิต เพราะว่านายเป็นแค่ไม่กี่คนที่มาช่วยเรากำจัดแมงสาบเพื่อน เรา low energy แล้ว กินข้าวก่อน ไอ้แมงสาบเนี่ยฮะทำไมมันมีกันแค่ไม่กี่คนนะช่วยกันตบแมงสาบดิ เฮ้ย นั่นเสียงอะไรนะชิบหายแล้วคุณยายตื่น ควรทำยังไงดีคุณผู้ชมคุณยายตื่นชิบหายแล้วคุณยายโกรธแล้วเข้าไปในห้องแล้วก็แกล้งหลับเร็ว ในห้องตรงนี้เหรอ เฮ้ยเราแกล้งหลับตรงนี้ไม่ได้อยากอยู่ในท่านี้อยากอยู่ตรงนี้ น่าไงคุณยายไม่ทำหน้าโมโหมาแล้วคุณผู้ชมครับ อ๋อฉันจะต้องฝันร้ายไปอย่างแน่นอนเลย เสียงดังตะกี้คงไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณยายไม่โง่มากแล้วปิดประตูขังกูด้วย <laughs> แกติดอยู่แกไม่สามารถออกล่าได้ไอ้นกพิราบเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงทิ้งเอ็งไปล่าเป็ดอย่างนู่นเนี่ย <laughs> จริงๆพวกเราควรที่จะสั่งสอนมันสักหน่อยนะใช่เราควรจะสั่งสอนมันนะครับฆ่ามันให้ตายลองเปิดกระจกดูสิเปิดกระจกมาเนี่ยมึงเอ้ยเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู ไง ไอ้นี่แกรู้ใช่ไหมว่าฉันนั้นแค่ล้อเล่นเนี่ย ไม่มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่แป๊บนึงเก็บกระดูกก่อนนะ ทุกคนกินมันเลยกินมันกินมันแกรู้ไหมว่าแกนั้นสร้างปัญหาให้ฉันแค่ไหนเฮ้อ <laughs> ก็ไม่มากเท่ากับแกหรอกนะเดี๋ยวกูกินมึงนะกินมึงโอ้ชิบหายเวทวัดว้าว ชิบหายแล้ว โอ้โหย ไอ้นกเวน มันเป็นแผนเหรอ คราวนี้กูอยู่ที่ไหนไม่รู้แล้วเนี่ยกลางกองขยะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอาละครับเราจะต้องหาทางออกไปจากที่นี่ก่อน หาทางกลับบ้านนะครับ ระหว่างนี้เราก็เก็บกินข้าวไปในตัวดีกว่าเพราะว่าเกมนี้ damage แม่งแรงมากประตูตรงนี้ล็อกนะครับเราจะต้องหากุญแจนี่ไงกุญแจเอามาอี ฉันเจอแล้วกุญแจ ฮะมี cutscene เหรอ ว้าว ไมคี <laughs> ไอ้หนูเวนเจ้าหนูสกปรกเอ็งมาเดี๋ยวนี้นะเอากุญแจมาฉันต้องการใช้มันโอ้แกอยากได้อย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ฉันจะบอกอะไรให้นะครอบครัวของฉันตอนนี้นั้นหิวมากๆเลย We could use some food พวกเราอยากได้อาหารนึกออกปะ เวทวัด นี่พวกเราเป็นอาหารอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะไอ้หนูพวกนี้มันจะกินเราทั้งเป็นเหรอคุณผู้ชมโอ้นั่นไงหนู โอ้แม่งกิ้งลง เฮ้ยเจ้าหนูสกปรก ดูเหมือนว่าเราต้องจัดการหนูสกปรกคุณผู้ชมครับจัดการ เพื่อนมาช่วยหน่อย มันกัดแรงมากอ๋อ กัดแรงสุดๆเลย ช่วยกันหน่อยช่วยกันกัดเจ้าหนูสกปรกนี่ไม่มีใครช่วยกูเลย หนูมีกี่ตัวโอ้โหหนูไม่มีโคตรเยอะเลยผมคิดว่าเพื่อนเราตายแน่เลยว่ะเฮ้ยเพื่อนเรามาช่วยแล้วใจเย็นๆมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วนี่แกทำอะไรกับครอบครัวของฉัน ครอบครัวมึงตายแล้วเอาจริง ต้องการกุญแจนี่ใช่ไหมแกจะต้องจับฉันให้ได้ อะลงมาลงมาลงมา หนูกูจับมึงเอง เพื่อนมาช่วยกันจับหน่อย อี ไงล่ะ เอ้ยคุณผู้ชาย คุณผู้ชายครับช่วยพาผมกลับบ้านได้ไหมครับ เฮ้ยเกมดีนะเนี่ย สุดยอดมากเลย ต้องระวังรถด้วยคุณผู้ชมครับก่อนจะข้ามถนนแถวไหนมีอาหารอีกอะ ไม่มีอาหารเลยนะครับ ข้ามถนนก่อนนะ โอ้บ๊อบ บอกลูกหมาพวกนี้ไปสิว่าเราทำยังไงกับพวกหมาบ้าน โอ้ นั่นง่ายมากเลยพวกเราก็ช่วยเขาไงปะงั้นช่วยกูหน่อย ไม่ใช่บ๊อบพวกเราพูดถึง พวกเราจะไล่ล่าเขาแล้วก็แดกเขาทั้งเป็น <laughs> so spooky guys อ่ะครับชิบหายแล้ววิ่งแล้ว โอ้โหแม่งโดนหมาไล่เว้ย ชิบหายแล้วดูดิเพื่อนเราแม่งโดนกัดคุณผู้ชมตรงนี้มีรถด้วยนะครับระวังรถระวังรถระวังรถไม่รถโดนชนไปทั้งตา <laughs> ตายไปเลยนะ ตะกี้เข้าไปอยู่ในล้อเลย โอเค โอ้โหคาเนล่าแม่งกำลังโดนหมาไล่ครับคุณผู้ชม so sad guys เอาล่ะตรงนี้เป็นจุดผ่านด่านเฮ้ยมีอาหารหมากด E โอเค ทางตันอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ดูเหมือนว่านั่นจะเป็นทางตันนะ Oh no พวกเราชิบหายแล้ว ผมว่าผมควรเปลี่ยนเสียงพากย์ว้าว Animal Control นั่นมันคนจับสัตว์คุณผู้ชม เขามาช่วยเราเหรอโอ้บอยดูเหมือนพวกแกจะชิบหายแล้ว หนีแล้วเฮ้ยนี่แกจะไปไหน หนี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 คุณผู้ชมตามมาเร็วตามมา รอดแล้วคุณผู้ชม รอดแล้ว ทำไมเพลงออกมาอย่างนั้นวะเดี๋ยวนะ คาเนล่าล่ะ Animal Control จับตัวเธอไป กูต้องตามไปช่วยใช่ไหมดูนั่นสิ ไม่คาเนล่า <laughs> ไม่โดนจับเว้ย น่าสมเพชสุดๆรอก่อนนะคาเนล่า พวกเราจะตามไปช่วยโอเคแป๊บนึงก่อนจะตามไปช่วยต้องแดกก่อนคุณผู้ชม โห มีคนจับสัตว์จุด PNG no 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 please no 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 โอเค ทำไมมันกลายเป็นว่าผมบุกลุยเดี่ยวคนเดียวเลยวะ ที่ผมวิ่งมาก่อนไม่ใช่อะไรนะครับผมต้องการหาอาหารด้วยเว้ย เฮ้ยอย่า ไอ้บ้า โห นี่มันคล้ายๆโรงเชือดใช่ไหม Deadly Shelter อ่ะมันคือโรงเชือดอ่ะ Guys ฉันรู้แล้ว ว่าพวกเขานั้นพาคาโนล่าไปไหน ไปโรงเชือดเลยเหรอ โอเคเข้ามากันเลย ตรงนี้มียามหลับอยู่นะครับ แป๊บนึงนะกินอาหารด้วย อาหารโอเค เงียบไว้กาดกำลังนอนหลับอยู่ เราควรไปทางไหน ไปทางประตูหลังตรงนี้ครับ ไอ้เกมแม่งดีเกมดีเกม ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจ้องมองเราอยู่นะ อุ้ยนี่มันเป็นหมาที่โดนจับนะคุณผู้ชม แล้วนั่น อะไรวะ สไลเซอร์เหรอ นี่มันคาเนล่าออกไปจากที่นี่ อย่าไปกวน นี่มันสายเกินไปสำหรับแกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ นี่แกใช่แกคิดว่าฉันจะต้องตายไปแล้วอย่างนั้นเหรอจริงๆฉันควรจะตายไปแล้วแต่รู้อะไรไหมแกเกลียดฉันเข้าไส้ยังไงล่ะเหมือนกับที่ทุกคนเกลียดฉัน แต่โชคดีที่ทาง Deadly Shelter นั้นรับเลี้ยงฉันเอาไว้โอ้ my god เพื่อที่พวกเขานั้นจะได้ให้คนใดคนหนึ่งทำ dirty work นะครับทำงานสกปรกโอ้ my god กลายเป็นหมากำจัดหมาด้วยกันเหรอเนี่ย ใจเย็นนะสไลเซอร์ขอกูแดกก่อน หนึ่งคำนี่ครับ <laughs> คุณผู้ชม แล้วดูการโจมตีของสไลเซอร์นี่ดิ epic มาก <laughs> โอ้ยหมาเห่าเว้ย เอาล่ะคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าสไลเซอร์เป็นหมาพันธุ์อะไรอย่าลืมที่จะบอกผมตรงคอมเมนต์ด้วยนะครับ น่าจะล็อกไวเลอร์ไหมหรือว่าบางแก้วผมไม่รู้สินั่นไงเจ้าพวกหมา3ตัวนะครับที่พยายามกลั่นแกล้งเราเว้ยตอนนี้นั้นเป็นหมาหงอยไปเลยสมน้ำหน้านะครับมึงเต้นอะไรของมึงเนี่ยแล้วเราจะโจมตียังไงอะมันมี3ชีวิตอะ ต้องรอให้มันมึนก่อนไหม ผมคิดว่ามันจะต้องมึนใช่จบละ โจมตีโจมตีโจมตีเป็นไงล่ะ หยุดขัดขืนอ้า โอ้หมาเห่า อู้ อู้อู้เห่า มันโดนเพื่อนเราบ้างไหมนั่นน่ะน่าจะโดนเต็มๆโอ้โหเพื่อนไม่ต้อง เดี๋ยวนายตายโอ้โหตายแน่อย่างงี้กูไม่ชุบชีวิตมึงด้วยกูพูดเลย นั่นแหละโดนไป1ดอก <laughs> อ้าวเพื่อนตาย <laughs> การจะชุบชีวิตเพื่อนนี่กูต้องเสีย Robux เลย <laughs> โอเคโอเคผมจะชุบนี่ครับ ผมจะเอาเขามาเป็นตัวล่อตีนไว้โจมตีมัน นี่แหละ ใช่ยังไม่จบหรอกนั่นแหละคนที่เพิ่งโดนเกิดใหม่ๆนะนั่นแหละตัวล่อตีน <laughs> คุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเพื่อนกูตายอีกแล้ว Stop กูขี้เกียจเสีย Robux นะเว้ย เพื่อน ช่วยกันแล้ว ช่วยกันแล้ว <laughs> ผมชอบเพื่อนเราเนี่ยมันเป็นตัวล่อตีนที่ดีมากๆแล้วมันตามล่าเพื่อนเราอย่างเดียวเฮ้ยมันมึนแล้วมันมาแล้วจัดการ E E ฮ่าฮ่าสไลเซอร์ ออกไปเดี๋ยวนี้ เรื่องนี้มันไม่ควรเกิดขึ้น ตายเลยเหรอ ไม่ตายเลย ถูกเผาคุณผู้ชม เกรียมเลย มันจบแล้วสไลเซอร์ สไลเซอร์ตายแล้ว สมน้ำหน้านะครับ GG นี่เนื้อเรื่องดีเนื้อเรื่องดี ชอบมากเลยอ่ะ ชอบชอบชอบ เกมดีมาก โอ้ my god นี่พวกแกทำอะไรอยู่นอกกรงอะมานี่ไม่กูจับซะดีๆ จิบหายละ ตายแน่เลย อย่านะ อย่าเข้ามา เดี๋ยวกูเห่านะ โอ้ คุณยายมาช่วย คุณผู้ชมคุณยายเป็นคนดีอะเกรนี่ ฉันตามหาพวกเธอทั่วเลย นี่เป็นสัตว์เลี้ยงของคุณเหรอครับคุณยาย แน่นอนสิ เขาเป็นสัตว์เลี้ยงของฉัน เอาละได้เวลาออกไปจากสถานที่สุดน่ากลัวนี้ได้แล้ว ใช่แล้วคุณยายฆ่ามัน คุณยายเอามันไปเข้าคุก เอามันไปนอนโรงนี่ผมได้คาเนล่ามาด้วยคุณผู้ชมครับ Wow guys มีรถตำรวจนะครับ นี่มีตำรวจด้วยป่ะ พวกเรายินดีมากเลยนะที่พวกเราได้ช่วยคุณ คุณยาย ดูเหมือนว่าคนพวกนี้กำลังทำผิดกฎหมาย แต่ไม่ต้องห่วงนะ ตอนนี้นั้นพวกเขานั้นโดนจัดการแล้ว โอ้ผ่านแล้วสิคุณผู้ชมดูดิ ผม survive อะเอาละครับ ส่วนไอ้คาเนล่าก็บอกว่าฉันจะไม่ตาม pigeon ไปอีกตลอดชั่วชีวิตนี้แล้ว pigeon ก็คือนกพิราบนะครับไอ้นกพิราบนั่นอยู่ไหนวะ ผมอยากจะขย้ำคอเขาก่อนสักครั้งหนึ่งเว้ย สิ่งที่สังเกตได้นะครับ มิสตี้ไม่ได้หลงกลมากับเรา ตอนแรกผมคิดว่าแมวตัวเนี้ยมันจะต้องแบบตามมากระทืบไอ้นกพิราบมันด้วย แต่ว่าไม่นะครับ เอาละจริงๆเราสามารถ return to lobby ได้เลยโอเคเป็นเกมที่ดีมากกว่าที่ผมคิด ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเล่นนะครับ ผมแนะนำเลยแนะนำมากๆ เกมแม่งดีจริงว่ะ story สนุกใช้ได้เลยนะครับ แปลกใหม่มากๆ ใครคนไหนนะครับที่อยากจะลองเล่นผมจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกัน ถ้าเกิดคุณอยากจะกลายเป็นน้องหมาในชีวิตจริงนะครับ อยากเป็นสัตว์เลี้ยงหน้าขน อยากจะเข้าใจความรู้สึกน้องหมาที่เลี้ยงไว้ที่บ้าน เกมนี้อาจจะตอบโจทย์ก็เป็นได้